ครับผมมาเบิ่งใส่ขาวโป่งขวตายหาหุ่นลูกเช็ดเปลี่ยนขวเนาะนี่เช็ดไว้ขวหกเอี้ยวเนาะ จานวงเดือนผสม8ทิศ จานมือสองที่ผมเคยใส่งานมาแล้วเนาะ ลูกชุดเดียวจะสามารถฟัด เปลี่ยนขวไป6เอี้ยวแล้วก็52 43ได้เนาะขว44 55 66เปลี่ยนได้แต่นูผมนิยมใส่ก็คือขวบวกลบ43 52 6เอี้ยวสร้างคู่เอี้ยวฮอดคู่6ได้หมดทุกขว ยืนขวตีพื้นขวซ้ายขวหน้าหลังได้ดีนะจานชนิดนี้ฟัดได้หลากหลายฟัดซี่ซองก็ได้นะฟัดหน้าไล่ก็ได้ฟัดเดินโดยบ่ต้องเข้าขวก็ได้ บ่ว่าขวตายบ่ว่าขว เช็ดเปลี่ยนขวจังซี่นะ ว่านผมก็บ่ได้รีวิวให้เบิ่งเนาะก็เพราะค่าอธิบาย เรื่องไฮโลทางยุโรปรีวิว ก็ คนเลือกซื้อเขาบ่เข้าใจแน่นอนคันสิรีวิว <laughs> แล้วผมว่าคงจะบ่ได้ขาย <laughs> ผมเลยลงทางติงต่องบ่กล้าลง Facebook เนาะนี่ ก็ว่าหกเอี้ยวนี่ก็วงเดือนผสม8ทิศเป็นหยังคือว่า8ทิศ จานเศษ1ส่วน4นี่ก็คือ วงเดือนต้นฉบับนี่จะแม่เหล็กเต็มขอบจานเลยเนาะ เข้าครัวแล้วซุกขึ้นไปก็คือยืน ซุกลงมาจังค่อยเดินนั่นก็คือต้นฉบับแต่ผมมาดัดแปลงจากเหล็กดำเป็นเหล็กขาวจากจานว่าได้เจาะก้นก็กลายเป็นเจาะก้น เหล็กขาวนั่นก็คือ บางเบาแต่แรงเวียงแห้งเนาะมันก็เลยกระใส่จานได้หนักแค่3ขีดเจาะจานลงไปเราปิดก้นจานแล้วเนาะบ่คือจังต้นฉบับโลโลเนาะ <laughs> คำว่ากับผสมแปดทิศเข้าไปนั่นก็คือขอบ จานนั่นนะกับผมสามารถก็คือ เว้นช่องว่างไว้นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลง ผมเลยเอิ้นว่าผสมแปดทิศจานชนิดนี้ก็ขายลิขสิทธิ์ไปฮอดเมืองไทยแล้วแค่ว่าน้องๆเขาบ่กล้าว่าความจริง ก็ว่าความจริงไปเลยเนาะก็ว่ามาจากไต้หวันหรือจังนั้นนี่ ก็มันจะได้ขายดีเพิ่มไปอีกเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ผมขายยังซีมา7 ปีเนาะ7 ปีแล้วเนาะก็คนชาวโลกก็ไล่รู้กัดจักกันหลายแล้วเนาะคันว่าวงเดือนผสม8ทิศเนาะคันมิตรว่าจานเหล็กซื่อๆเขาบ่รู้ซื้อต้องอธิบายซื้อพร้อม นี่เห็นว่าก็มันสิขึ้น2ลูกหลังได้ มันเลยกลายเป็นว่าบวก8ทิศ มันวงเดือนเดิมๆเนาะนี่ก็คือข้อดีของมัน ก็จุดแม่เหล็กไงจุดเดินซ้ายขวาหน้าหลังช่องว่างมองมันมีแม่เหล็กกับมองจุดแม่เหล็ก4จุดนั้นเท่ากันเป๊ะมันเลยแม่นเป๊ะเนาะมันจะแม่นก็เกิดจาน8ทิศดัดแปลงอีก8ทิศดัดแปลงนั่นคือบันได6ขั้นแล้วก็22ขวในจานเดียวนั่นคือจานตองนั่นก็คือบันได9ขั้นความยากมันมีหลายเนาะผมมาใส่ซุมนี้ปัจจุบันนี้นอกจากว่าสิจากลากคู่อยากจอยกินอยากอัดเบาตาผมจะคอยซุมนั้นลงเพราะว่ากระซุมนั้นก็มันยากนั่นเด้ สิคันชั่วโมงบินมาถึงนี่ก็คือฝันมาได้เพราะผมฝันมาแล้ว27 ปีแล้วก็จาน22ขวดนั่นก็ผมเป็นคนออกแบบเองคนอื่นนี่ก็คือฝันได้ยากที่สุด <laughs> นี่แต่ส่วนมากจะฟัดได้ง่ายเอาลูกขาวลงฟัดแค่นั้น <laughs> คันลูกใส่ตันขวดตายนี่ก็คือ หนึ่งละกับปัญหามันจะหอมกันดูดกันเนาะนั่นละมันก็เลยฟัดยากเฮ็ดยากเข้าใจป่ะ เลยนิยมใส่ <laughs> ลูกขาวคันจานตองเนาะส่วนมากเนาะ ก็ปัญหาผู้เฮ็ดรู้ดีรู้เจียใจน่ะเนาะมาบัดนี้จะสั่งผู้ยอดคู่หกมันสิยาว <laughs> เนาะมันสิยาวเนาะนี่ขวาหกเอี้ยวแล้วก็ต่อไปขวาหาสองเสียจุดเดียวมันมีสี่จุด งั้นผมสิเดินจุดเดียวให้เบิ่งฟัดแค่ครึ่งหนึ่งของจานให้เบิ่งเลยเนาะสี่สองเดียวยืนสี่แล้วนับหนึ่ง เนาะ <coughs> นับหนึ่งก็เข้าขั้วเขาจะซ่องขวก็ได้ว่าซ่องขวก็ได้เนาะก็จุดเก้านี่เนาะอึบ เนาะ <coughs> เลี้ยวเกินไปเนาะ เสร็จละเบิ่งตำนี้ที่ตาก่อนตาฟางขาของเต้น้อย <laughs> เนาะขาของตัวน้อยหลายมันก็เลยตาฟางเนาะอ่ะนับหนึ่ง เนาะ นับสองก็คือจะเอาลูกหลังไปหน้าให้เบิ่งเลยนี่ผสมแปดทิศให้เบิ่งเลยนี่ก็คือติ้วมานี่เขาก็ว่าเขาสิยืนทันเตอเข้าขวาแล้วกับว่าหนีจากหม่องเก่าเนาะแต่มันเสียงเดินบัดนี้ <laughs> เพราะว่าก็เขาดัดแปลงจานมาเรียบร้อยแล้วเนาะแม่นครับผมบอกสนะ <laughs> นับสามก็ลูกนาให้เบื้องเดินโดยไม่ต้องเข้าขวขวหกเอี้ยวนี่ก็คือมีแต่ทางยากทั้งนั้นเนาะมือไม่หัดขับฝัดว่าท่านใดต้องเข้าขวก่อน เนาะ <laughs> นับสี่ก็คือตีพื้นเนาะมือไม่หัดขับก็จะฟาดตีพื้นต้องเดินไปคู่เอี้ยวสักกันจังใครมาคู่สี่คู่หก เดินไปคู่หกคู่เอี้ยวเข้าขวแล้วก็จังใครมาคู่สี่สิมันตีพื้นเลยนี่ก็จะยากอีกนิดนึงอยู่เนาะแต่ว่าขันฟัดได้แล้วก็คือจะตีได้ทันทีเห็นแล้วแต่ผมยังยากอยู่เนาะสับขันเขาตีพื้นที่นึงว่าขึ้นแล้วเขาเปลี่ยนคืนให้มันทันทีแล้วก็ยับเข้ามาตรงๆเนาะเฮ็ดคอนอ่อน เนาะ <laughs> ก็ได้ทันที <laughs> นี่แหละลูกดิ้นเนี่ยยังผมบ่ได้เฮ็ดมันนั่นหนัก น้ำตาเทียนใส่ซื้อผมบ่ได้เอาพวกกะลูกกะเตาเซเว่นยัดเข้าไปแล้วก็หยอดกาวแล้วก็ปิดแล้วเด้งดีขนาดซุ้มนั้นเนาะผมใส่แค่น้ำตาเทียนซื่อๆมันเลยบ่ดิ้นปานใดใส่อาศัยฟัดแห้งเอาเนาะ น้ำหา <laughs> น้ำหาเสียวลูกนาให้เบิ่งอีกเนาะ หรือเสียวไส้ขวาให้เนาะลองเอาไส้ขวานะครับเนาะนี่เนาะน้ำหา <coughs> เขาขวถ้ายกว่าได้ครับผมเนาะ <coughs> เอาลูกนาดีกว่า ก็บ่สบายพี่น้องปวดหัวร้อนอยากนอนแต่รวมเพศหลายก็ได้นะ น้ำหา น้ำหกกับเขาขัวไหมเนาะ นี่แหละอธิบายจังสี่คนจังค่อยจะเข้าใจนะแม่นครับผมว่าสยกต่ำ สวัสดคอเด้เป็นยกสูงจันมันโอกาสเอียงมีแล้วก็โอกาสสีพลิกไปตื่นมันมีหลายเนาะนั่นแหละก็คือการเขย่าเหล็กครับผมเนาะต่อมาจะเปลี่ยนขวบัดนี้เนาะ นี่ <coughs> จากหก เนาะเฮาก็เสร็จเป็น <coughs> ห้าเป็นขวาเนาะ คอลงจะหน่อยก่อนเนาะบ่สูมือแล้วเฮาก็ยกขึ้นให้มันหวีดขึ้นไม่เล็กค่อยวางลงบ่นไปเสียดอกคือจังรูปเสียดอันคนในตาเด้ <laughs> นี่จากเอี้ยวเฮาก็เสร็จงมมาสองเนาะคอลงซะก่อน ก็ยกเห็นหวีดซะก่อนเนาะ <coughs> นี่มันก็เลยกลายเป็น <coughs> ขวหาสองเขาขวนี่บ่ท่านในหมุนจานเนาะใส่ไปขวก็เป็นหาครับผมเดี๋ยวผมจะลงติ้งตอก <laughs> เนาะ บ่ลง YouTube ก็ลง Facebook ก็ญาติ ก็ถือเป็นการก็ นั่นผู้ข้าเจ้าขายไฮโล <laughs> บ่บอกชนิดไฮโลบ่บอกกับชนิดลูกบ่บอกกับจุดเล็กแม่เล็กยุ่งใส่ก็ฟัดในเบื้องนี่ตอนนี้เสียวนั่นกลางจานมันสิเดินลูกนะจักผู้ใดสิเข้าใจ เนาะในวงเดือนมือสอง วงเดือนผสมแปดทิศ เกิดผู้ดัดแปลงคือผมเนี่ยแหละกำลังเว้าอยู่นี่เนาะ แล้วก็ จะสร้างคุยหอดคู่หกขวหาสองเนาะ <laughs> นี่จุดกลางก็คือมองบ่มีแม่เหล็กมองเดินซ้ายขวาหน้าหลังมันในเมื่อหน้าแม่เหล็กบ่ทันยังไงขึ้นงบลงมันก็เดินบ่ได้เนาะมันก็ยืนเธอเลย เนาะยืนสี่ได้เนาะ ฟัดแห้งก็ สามารถถีบได้ขึ้นลูกบ่ลงหมอกเก่าเนาะฟัดไหมเนาะนี่ผมจะฟัดแห้งให้เบิ่งเสื้อจากฟัดปกติพอดีก็คือ เนาะ งั้น <laughs> มือบ่เทียมบ่ทันได้กินเบียร์เมาพี่น้องแล้ว เขาก็ยับเข้ามาเข่าขลามในเนาะยกตรงๆเนาะ เห็นปะ คอพาดของคอคนมันบ่ได้จำกัดคือไม้ขีดไฟก็เห็นน้ำกันเนาะน้ำนึงก็เดินโดยบ่ต้องเข่าขวแม่เนาะ ก็ผมสิฟันหลัง ไปหน้าให้เบิ่งเลยนี่เนาะนี่ท่านได้เข่าขวเด้คู่หาคู่สองผมสิฟันเอียว เนาะนับหนึ่ง ถ้ายกได้ทันทีเนาะเห็นละก็ <laughs> ใส่แม่เหล็กแถวที่สามทั้งหน้ามันกระถีบ ส่งไปทั้งหน้าทันที <laughs> เนาะนับสองก็คือเข่าขวเนาะเขาต้องเบิ่งตำหนิขี้ตาก่อนเพราะว่าผม นั่นเนาะ เห็นแล้วครับผมเนาะเห็นแล้วดอกได้สองเนาะเห็นแล้วครับ นี่นับสอง เนาะก็คือยกตับสะบัดคอให้เร็วมันสิมาถึงสองพลิกนะ เนาะอธิบายกินเบียร์ให้มือผมก็อ่อนๆก่อนเนาะ มันเข้าขัวแล้วบัดนี้ นับสามบัดนี้เนาะ ก็ลูกหน้าหนึ่ง <laughs> บัดนี้ก็เอาท่ายากให้เบิ่ง เขาเอิ้นว่าตั้งฉาก วงเดือนตั้งฉากเนาะ หน้าหงายกับหลังหนึ่ง ขวาหงายไปซ้ายหนึ่งเนาะ นับสามเนาะ นับสี่ก็ท่ายากอีก ตีพื้นบัดนี้เนาะ นี่ก็คือเขาก็ตีพื้นหม่องจุดที่เต็มแม่เหล็กเลยบัดนี้เนาะ หม่องกลางแม่เหล็กเลยเนาะ นี่ นับสี่เนาะ นับห้าก็เข้าขัวเลยบัดนี้เนาะ <laughs> เนาะ ก็ตั้งกลางแม่เหล็กหม่องเก่านี่แหละ แต่ถ้ายก จะยกต่ำสะบัดข้อเร็วเนาะ เป็นนับห้าเนาะ สะบัดข้อซ้าขึ้นฮอดพื้น สามเป็นสี่ได้ เห็นบ่ว่าหั่น นับหกมันเข้าขัวแล้ว บัดนี้เสียวลูกหลังหนึ่งก็คือสับลบไปบวก บวกไปลบเนาะ ดอกนี้เขาที่แรกก็หันสามมาทางนี้ บัดนี้เขาหันหกมาทางซ้ายบัดนี้เนาะ มันก็สิขึ้นกลับทางกัน นั่นก็คือการแยกแยะ การอธิบายที่ถูกต้องเนาะ นี่ก็คือหลังไปหน้าหนึ่ง ซ้ายไปขวาหนึ่งบัดนี้เนาะ เห็นไหม ก็นับหก จักนาทีแล้ว 10 นาที เวลาบ่ทันพอขวด 43 เอาสองขวดซ้ำนี่ แม่นจังได๋ 43 ก็สั่งคุยฮอดคู่หกได้นำ แล้วก็เวลาบ่ทันพอสิเดินโดยบ่ต้องเข้าขัวให้เบิ่ง มัน 10 นาทีแล้ว ญาติท่านเฟซท่านว่าเนาะ นี่ก็ผมสิลงติ๊งต่อง ลงเฟซก่อนครับผมเนาะ ก็นี่วงเดือนผสมแปดทิศ ใส ขาวโปร่งขั้วตายห้าหุนนะ ได้เลย 4 3 5 2 6 เดียว ในจานเดียว เขาเรียกว่าวงเดือนผสมแปดทิศ ไฮโลดัดแปลงจากไต้หวันเนาะ ต้นฉบับก็คือมาจากเมืองไทย สมัย 20 ปีก่อนขึ้นหลังเนาะ แบบว่าบ่ผสมแปดทิศ จานมังกรเนาะ ปัจจุบันนี้มังกรเสีย ผมจะบ่มาวางเหล็กแน่นอนเนาะ เพราะว่ามันบ่มีหม่องจำสายตา หม่องหน้าแม่เหล็ก เหลียวเห็นหน้าจานแล้วก็บ่เห็นแม่เหล็กที่แท้จริงว่ามันมีจักแถว แถวแรกอยู่ไส แถวสองอยู่ไส เหลียวบ่เห็น แต่จานแปดเซียนนี่เหลียวเห็นแน่นอน เพราะว่าก็เอาขึ้นแม่เหล็กจับทั้งหน้า ใส่ทั้งหลัง ติ๊กเส้นไว้ เลือกเอาตัวเซียน เฮาสิเอาตัวใดเป็นที่ตั้งได้เลย นั่นล่ะก็ความแม่นมันเลยเกิดขึ้น เดินโดยบ่ต้องเข้าครัวก็ได้เนาะ วางแม่เหล็กแถวแรก แถวสอง วางเข้าเต็มแม่เหล็ก มันเลยรู้บ่ได้กะประมาณ เฮาเห็นซ้ำซองสอดลงฮอดก้นจานเนาะ ความแม่นเกิดทันทีเนาะ เข้าใจนะครับเนาะ โอเค อยากได้ก็ทักมา ผมขาย 8,000 จานใบนี้ เพราะว่ามือสอง